ต้องบอกว่างานนี้ทำเอาลานกว้างของพาร์คพารากอนดูแคบลงไปทันตาค่ะ เมื่อเหล่าศิลปินจากค่าย V Record ที่ยกขบวนกันมาร่วมสร้างบรรยากาศในงาน We Care for Nepal ส่งใจช่วยเนปาล ซึ่งศิลปินเขาไม่ได้มามือเปล่านะคะ ทุกคนต่างหอบหิ้วเอากำลังใจ พร้อมทำภารกิจส่งไปให้ผู้คนที่เนปาล แถมยังร่วมกันถือกล่องรับบริจาคด้วยตนเองอีกด้วย เรามาฟังข้อความจากเหล่าศิลปินถึงเพื่อนพี่น้องที่ประสบภัยที่เนปาลกันค่ะ
ก็ตอนนี้ผมเชื่อว่าทั้งโลกกำลังช่วยเหลือพวกคุณอยู่นะฮะ ใจเย็นๆผมว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้นเองครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ
พวกเราก็เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้นะครับผมสู้ๆนะครับผม
เอ่อฝากกำลังใจไปให้ชาวเนปาลแล้วกันนะครับผมก็เอ่อเชื่อว่าทุกๆคนบนโลกนี้นะครับกำลังส่งใจไปให้เพื่อนๆชาวเนปาลนะครับผมก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปเร็วๆแล้วกันนะครับผม
ก็ขอให้ชาวเนปาลอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะครับ สู้ๆแล้วก็อยากให้ชาวเนปาลรู้นะครับว่าไม่ใช่แค่ประเทศไทยไม่ใช่แค่วีรคอร์ดนะโลกใบนี้ทั้งโลกกำลังช่วยเหลือคุณอยู่ ผมเชื่อว่าเนปาลจะต้องกลับมาเจอรุ่งเรืองดีได้อีกครั้งหนึ่งเลยเร็ววันนี้ครับผม